กาลามสูตร สิบ ประการ หนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะฟังตามกันมา สอง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเป็นของเก่าเล่าสืบสืบกันมา สาม อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเป็นข่าวลือ สี่ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะอ้างคัมภีร์หรือตำรา ห้า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะคิดเดาเอาเอง หก อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะคาดคะเนหรืออนุมานเอา เจ็ด อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะตึกตามอาการที่ปรากฏ แปด อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าถูกต้องตามความเห็นของตน เก้า อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าผู้พูดควรเชื่อถือได้ สิบ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าผู้พูดนั้นเป็นครูของตน แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าไม่ให้เชื่อ แต่ทรงสอนว่าให้พิจารณาให้ดีก่อน แล้วจึงค่อยเชื่อ เมื่อพิจารณาแล้วพบว่า ความเชื่อนั้นทำให้เกิดอกุศล ความเชื่อนั้นทำให้เกิดโทษ ความเชื่อนั้นทำให้เกิดความโลภ ความเชื่อนั้นทำให้เกิดความโกรธ ความเชื่อนั้นทำให้เกิดความหลง ความเชื่อนั้นทำให้ผิดศีลธรรม ความเชื่อนั้นทำให้เกิดความทุกข์ ความเชื่อนั้นทำให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เราควรละความเชื่อนั้นเสีย ไม่ควรเชื่อความเชื่อนั้น